เอาละครับผมวันนี้นะครับพบกับช่อง YouTube ซี บี พี นะครับผม CIAZ BANGKOK PANNACOTTA นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับแหล่งข่าวของ เดลินิวส์ นะครับผมวันพุธที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เปิดวิธีออมสินกู้เงินฉุกเฉินนะครับเตรียมลงทะเบียน สิบห้า เมษายนนี้นะครับวันนี้เลยนะครับเตรียมตัวให้พร้อมเปิดลงทะเบียนสินเชื่อฉุกเฉินจากธนาคารออมสินให้ หนึ่งหมื่น บาทครับผมดอกเบี้ย สิบ บาทต่อเดือนยื่นเรื่องได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันเริ่ม สิบห้า เมษายนนี้นะครับ นี่ครับใกล้ให้เปิดลงทะเบียนแล้วสำหรับธนาคารออมสิน จะเปิดเงินกู้ฉุกเฉินโดยวงเงินกู้ฉุกเฉิน หนึ่งพัน บาทอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนชำระนาน ยี่สิบสี่ เดือนปลอดชำระเงิน หก เดือนแรก สำหรับช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ โดยจะเปิดลงทะเบียนผ่านช่องออนไลน์ สิบห้า เมษายนเป็นวันแรกก็คือวันนี้เลยนะครับ มาคุยเรื่องคุณสมบัตินะครับว่าคุณสมบัติที่จะลงทะเบียนกู้ฉุกเฉินออมสินต้องอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปสัญชาติไทยเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือน และได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิดเช่นพ่อค้าแม่ค้าคนขับแท็กซี่มัคคุเทศก์เป็นต้นมีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้และเมื่อรวมอายุผู้กู้ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะครับ เจ็ดสิบ ปีนะครับย้ำครับ วิธีลงทะเบียนนะครับ หนึ่ง เข้าไปใช้ลงทะเบียนของธนาคารออมสินคลิก ที่นี่เลยนะครับผม สอง คลิกคำว่าลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือลูกค้าเปิดให้ลงทะเบียน ครั้งวันแรกเริ่มวันที่ สิบห้า เมษายน สาม เลือกวงเงินกู้ หนึ่งพัน บาทดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดสิบ ต่อเดือนระยะเวลา ยี่สิบสี่ งวดเริ่มชำระงวดแรกในเดือนที่ เจ็ด และคลิกคำว่าหน้าถัดไป สี่ กรอกข้อมูลส่วนตัวเช่นเลขที่บัตรประชาชนหรือนามสกุล หมายเลขโทรศัพท์อาชีพรายได้และผลกระทบและเลขที่บัญชีธนาคารออมสิน ห้า ผู้ลงทะเบียนที่ได้รับอนุมัติวงเงินจะได้ เอส เอ็ม เอส ติดต่อกลับภายใน ห้า วันและรอเงินเข้าบัญชีได้เลย นะครับ แหล่งข่าวที่มาของ Daily News นะครับเรื่องการกู้เงินฉุกเฉินของธนาคารออมสินนะครับมีห้าขั้นตอนง่ายๆครับ ตามที่อ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้เลยนะครับวันนี้นะครับ เข้าไปตาม วันนี้ยังไม่ได้นะครับเราจะ แปะลิงก์อยู่ใต้คลิปให้นะครับว่าเข้าไปลงทะเบียนตามลิงก์ใครสนใจที่จะกู้เงินของธนาคารออมสินนะครับ เข้าไปติดต่อได้เลยนะครับเราจะแปะลิงก์ใต้คลิปนี้ไว้ให้นะครับ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับการเปิดวิธีออมสินกู้เงินฉุกเฉินเตรียมลงทะเบียน สิบห้า เมษายนนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับช่อง YouTube ซี วี